โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการจัดอันดับอนิเมะที่จะมีภาคต่อมาอย่างแน่นอน สำหรับใครที่รอคอยอนิเมะเรื่องอะไรกันเนี่ยก็ลองไปดูกันเลยนะครับผมว่ามันจะมีหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้คือผมก็บอกไว้ก่อนเลยนะว่าอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีเพิ่มมาอีกก็ได้นะ ตอนนี้เนี่ยผมเอามาก่อนนะครับผมสำหรับ 12 เรื่องนะ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างเนี่ยแต่ใช่เรื่องที่ทุกคนอยากจะดูหรือเปล่าหรือว่าจะใช่เรื่องที่ทุกคนนั้นคิดกันเอาไว้หรือเปล่าก็ไปรับชมได้ในคลิปนี้กันเลย สำหรับอนิเมะเรื่องแรกเนี่ยเราก็มาเปิดหัวกับอนิเมะแนวชีวิตประจำวันกันหน่อยดีกว่ากับอนิเมะที่มีชื่อว่าผู้กล้าซึนซ่ากับจอมมารสู้ชีวิตในภาค 2สำหรับใครที่รออนิเมะเรื่องนี้กันอยู่เนี่ยก็มาแล้วนะครับผมส่วนที่วันที่เริ่มฉายเนี่ยไม่รู้นะจำนวนตอนก็ไม่รู้นะครับก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมมันก็กว่าจะมาได้นะคือผมก็ ไม่ใช่แบบว่าผมรอมานานนะเพราะว่าผมก็เพิ่งได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ได้ไม่นานนี้เองนะอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันมาในปี 2013 ใช่ไหม ก็คงจะต้องมีคิดกันบ้างเลยว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะไม่มีการทำแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็ได้ทำออกมา ก็ต้องดูกันไปนะครับผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะสนุกหรือเปล่าแล้วมันจะมีจำนวนตอนทั้งหมดกี่ตอนหรือว่ามันจะเริ่มใช้ในวันไหนตอนไหนเดือนไหนปีไหน ก็ข้อมูลที่ผมหามาได้ณเวลานี้เนี่ยมันยังไม่บอกจำนวนตอนหรือว่าวันฉายนะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ทุกคนได้มาจากข้อมูลอื่นเนี่ยมันอาจจะมีวันฉายหรือไม่ก็จำนวนตอนมาแล้วนะ ก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในโหมดเดิมนะครับผมไม่เน้นการต่อสู้แต่ว่าเน้นแนวชีวิตประจำวันน่ารักน่ารัก กับอนิเมะเรื่อง คุมะคุมะคุมะแบนะครับผมคุมะ3ครั้งแล้วก็แบ1ตัวก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าไม่จำเป็นต้องรอนานให้มากนะเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยในภาคแรกมันได้ฉายไปในปี 2020 แต่ว่าในภาค2เนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันจะฉายในปีอะไรแต่ก็คงจะเร็วๆนี้แหละคงไม่พ้นในปี 2022 นั่นแหละนะส่วนเรื่องกำหนดวันฉายกับจำนวนตอนเนี่ยคือยังไม่แน่ใจนะครับผมยังไม่แน่ชัดนะยังไม่มีการบอกมาเป็นที่แน่นอนแต่ที่แน่นอนและสามารถบอกได้ก็คือทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยก็คือ EMT แล้วก็ยกกำลังสองก็คือเป็นบริษัทภาคแรกที่ผลิตขึ้นมานั่นเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาก็ได้ก็ต้องรอกันต่อไปว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่อหรือเปล่า ก็ข้อมูลที่ผมหามาได้นั้นมันมีเพียงอยู่เท่านี้ ก็ผมไม่ได้หาข้อมูลแบบเจาะลึกขนาดนั้นแต่คือผมก็หามาได้เท่านี้จริงๆอะนะมันอาจจะมีข้อมูลอื่นก็ได้ที่กำหนดวันฉายแต่ว่าข้อมูลที่ผมหามาได้นั้นมันไม่มีอะนะถ้าเกิดใครที่ชอบแนวชีวิตประจำวันน่ารักน่ารักสดใสไม่ต้องคิดอะไรมากผมก็ขอแนะนำอนิเมะเรื่องนี้เลย สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เราก็ยังไม่พ้นกับแนวน่ารักสดใสกันอยู่ดี กับอนิเมะเรื่องน้องโล่สายแท้งแกร่งเกินร้อยก็กลับมาพบกับน้องเมเปิลกันอีกครั้งหนึ่งจากผู้เล่นธรรมดาที่เป็นผู้เล่นที่เริ่มต้นใหม่สู่ผู้เล่นแห่งอันดับหนึ่งที่ว่ากันว่าน้องเมเปิลเนี่ยคือเก่งที่สุดแล้วเพราะว่าน้องเมเปิลนั้นได้เอาชนะคนที่เก่งที่สุดลงได้ยังไงล่ะทำให้น้องเนี่ยเป็นที่รู้จักภายในเกมอย่างล้นหลามและทำให้ GM ของเกมเนี่ยต้องกุมขมับมาแล้วหลายต่อหลายครั้งโดยการที่ว่าน้องนั้นได้ skill ที่โคตรโกงมาจะหลายอย่างบวกกับโล่ที่น้องนั้นมีแต่ในภาคที่2นี้เนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไง ก็รอดูรับชมได้ในปี 2022 นี้ ก่อนในภาคแรกเนี่ยสามารถหาดูได้ทาง Muse Thailand นะครับผมเป็นซับไทยนะส่วนวันฉายของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยจะมาในปี 2022 นะส่วนเดือนเนี่ยยังไม่แน่ใจแต่ที่แน่นอนแล้วเนี่ยก็คือมาในปี 2022 ก็รอรับชมได้เลยนะอนิเมะเรื่องต่อไปขอเป็นแนวรักโรแมนติกกันบ้างดีกว่ากับอนิเมะเรื่องสะดุดรักยายแฟนเช่าสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แนวของผมแต่ถ้าเกิดถามว่าผมดูไหมผมก็ดู แต่ว่าผมแค่ไม่ได้ติดตามอะไรมากมายขนาดนั้นก็แค่ดูแก้เบื่อเฉยแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแนวรักโรแมนติกพระเอกชอบนางเอกเนี่ยผมก็ขอแนะนำสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไออนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่สนุกหรอกนะคือมันก็สนุกเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าผมแค่ไม่ชอบดูแนวรักโรแมนติกแบบนี้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องโนโตเกะโนโยเมะอันนี้ผมชอบดูเพราะว่าอะไรนั่นล่ะเพราะว่ามันสนุกยังไงล่ะมันมีความต่างกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยสำหรับในความคิดส่วนตัวของผมอะนะโดยอนิเมะเรื่องสะดุดรักยายแฟนเช่าเนี่ยมันจะฉายในปี 2022 นะก็รอรับชมได้เลยนะครับอ้าวอนิเมะแนวเบาสมองอนิเมะแนวรักโรแมนติกไม่ถูกใจกันเหรองั้นได้เลยต่อไปเนี่ยจะเป็นอนิเมะแนวต่อสู้กันบ้างดีกว่าก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อเรื่องว่าผู้กล้าโล่ผงาดในภาคที่2และภาคที่3นาโอฟุมิหนุ่มคนหนึ่งที่เขานั้นได้ถูกอัญเชิญมาต่างโลกเพื่อยับยั้งภัยพิบัติของโลกนี้เอาไว้แต่ว่าเขานั้นได้ถูกปฏิบัติอย่างกับเป็นปีศาจร้ายนั่นก็เพราะว่าเขาถูกใส่ร้ายว่าไปทำการข่มขืนผู้หญิงทำให้นาโอฟุมินั้นเกิดความแค้นเป็นอย่างมากแต่ว่าเขานั้นก็ได้ถูกแก้ต่างเป็นอย่างเรียบร้อยแล้ว ทำให้ได้เกิดการเดินทางใหม่ขึ้นมาเพื่อยับยั้งกับขึ้นภัยพิบัติที่จะทำลายล้างโลกนี้ จากตอนแรกที่เดินออกจากเมืองไม่มีใครเคารพนับถือและถูกกล่าวหาว่าเป็นปีศาจ แต่ว่าตอนนี้เขานั้นได้เดินออกจากเมืองอย่างสง่าผ่าเผยด้วยการที่มีคนนั้นมาส่งเขาเป็นอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นทหารหรือชาวบ้านก็ตามสำหรับอนิเมะผู้กล้าโลผงาดเนี่ยมันจะมาในเร็วๆนี้นะครับผมน่าจะเดือนตุลาเนี่ยแหละนะแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่านะ ก็อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับการผจญภัยครั้งใหม่กันดีกว่าก่อนนั้นได้ออกผจญภัยและล่า monster นั่นก็เพราะว่าความแค้นเขานั้นได้มีความแค้นต่อกอบลินหรือก็คือเขานั้นเคยโดนกอบลินเนี่ยโจมตีหมู่บ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็แน่นอนเลยนะครับผมสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า Goblin Slayer เป็นอนิเมะที่ไม่เปิดเผยหน้าตาของพระเอก หรือว่าแม้แต่ชื่อพระเอกเราก็ไม่รู้ก็คือชื่อในตัวละครเนี่ยสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเราจะไม่ค่อยรู้เลยนะว่าใครชื่ออะไรกันบ้าง ก็ไม่รู้ว่ามันจะลึกลับอะไรขนาดนี้ ก็นอกจากอนิเมะเรื่องนี้จะทำเป็นอนิเมะแล้ว มันก็ยังมีการเอาไปทำเป็นเกมอีกด้วย งงนะสิท่าว่าเป็นเกมอะไร นั่นก็คือเกม LINE Rangers นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยได้มี collabo ใหม่เข้ามา นั่นก็คือ Goblin Slayer ใครที่เป็นแฟนของเรื่อง Goblin Slayer เนี่ยผมขอแนะนำเลยให้โหลดซะ เพราะว่า collabo เนี่ยมันจะมาแค่เดือนละครั้งเท่านั้น ถ้าเกิดหมดแล้วก็คือหมดเลย หรือก็คือของ rare นั่นเองอะนะ ก็สำหรับอนิเมะเรื่อง Goblin Slayer เนี่ยยังไม่รู้จำนวนตอน หรือว่ากำหนดฉายที่แน่ชัด แต่ว่าสำหรับผมแล้วอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามดู ก็คือผมก็อยากจะดูเรื่องนี้แหละนะ ก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบ ก็แนะนำให้ไปดูภาคแรกก่อนที่จะมาดูภาค2นะครับผม บอกเลยนะว่าเรื่องนี้โคตรสนุกเลยนะ มีฉากเลือกสัตว์กันเยอะมากมาย ใครที่ชอบแนวแบบนี้เนี่ยก็ลองไปหารับชมดูได้เลยนะสำหรับอนิเมะเรื่องต่อไป อันนี้ก็เป็นแนวต่อสู้เหมือนกัน ทั้งตลกทั้งสนุกปะปนกันไป กับอนิเมะเรื่อง มันผิดเรื่องไงถ้าจะพบรักในดันเจียนในภาคที่ 4 มีใครรอคอยอนิเมะเรื่องนี้กันไหมเอ่ย ก็บอกเลยนะครับผมว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่น่าดูมากเลยนะ ก็เป็นแนวผจญภัยนะครับผม แล้วก็ต่อสู้กับพวก monster ใน dungeon ก็ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมแนะนำให้ไปดูนะ เพราะว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โคตรสนุกเลยนะ ก็อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยจะฉายในปี 2022 ส่วนค่ายที่ผลิตเนี่ยก็คือ JC ก็น่าจะเป็นค่ายเดิมนะ อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะว่าค่ายเดิมเนี่ยใครทำนะ เพราะว่าผมไม่ได้หาข้อมูลส่วนตรงนั้นมา สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวที่แบบว่าพระเอกเนี่ยโหดซาดิสเพราะว่ามันถูกหักหลังนั่นเองทำให้มันนั้นคิดที่จะล้างแค้นไม่ใช่ ไม่คิดอย่างนั้นหรอก ก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่าอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพภาค 2 ก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมมันเป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยรอคอยมาเป็นอย่างนานแสนนานและคือผมอยากดูเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยด้วยในเรื่องที่เข้มข้นและการล้างแค้นที่โคตรจะมันแต่คือจริงๆแล้วมันไม่ได้ล้างแค้นนะแต่ว่าในความรู้สึกผมคือมันต้องล้างแค้นนะมันต้องล้างแค้นมันต้องตอกย้ำอ่ะ คือผมชอบดูตอนที่ไอนาโอฟูมิเนี่ยไม่ผิดเรื่อง คือผมชอบดูตอนที่ไอฮาจิเมะเนี่ย มันไปทำการแบบว่าไปเจอเพื่อนของมันอีกครั้งอะทีนี้มันก็โชว์เทพใส่คือผมชอบดูตอนนั้นมากเลยอะ อ๋อสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยวันฉายเนี่ยได้บอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือเดือนมกราในปี 2022 นั่นเอง ก็อีกไม่กี่เดือนก็จะได้ดูแล้วก็ทนรอกันต่อไปอีกนิดหน่อยนะทุกคนนะหมายถึงตัวผมด้วยนั่นแหละนะหลังจากที่พวกเขานั้นได้สู้กันมาอย่างหนักหนาสาหัสไม่ว่าจะเป็นกับ monster หรือว่าจากคนกันเอง ต่อไปเนี่ยเรามาสู้แบบใช้สมองกันบ้างดีกว่า กับอนิเมะที่มีชื่อว่า Dr. Stone ในซีซั่นที่ 3 ก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมขอแนะนำสำหรับคนที่เรียนสายวิทย์เลยนะ เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอนิเมะแนววิทยาศาสตร์นั่นเอง หรือว่าใครที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยผมก็ขอแนะนำสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เลย ก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยในวันที่ฉายเนี่ยยังไม่รู้นะครับผมจำนวนตอนก็ไม่รู้นะ หลังจากที่เรานั้นได้ผ่านมาหลายเรื่องแล้ว แก้แค้นก็ไปแล้ว ถูกหักหลังก็ไปแล้ว ชีวิตประจำวันก็ไปแล้ว รักโรแมนติกก็ไปแล้ว หรือแม้แต่ต่อสู้แบบใช้หัวคิดหรือวิทยาศาสตร์ก็ไปแล้ว ที่เหลืออยู่อีกอย่างนึงก็คือแนวจอมมาร การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของอาร์นอส วาดิโกสจากเมื่อศึกครั้งที่แล้วที่เขานั้นได้สู้กับอาร์นอส ดีฮาเวียผู้ที่อ้างตนว่าเป็นจอมมาร แต่ว่าแท้จริงแล้วคนนั้นนั่นก็คือ ก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมลืมบอกชื่อไปเลยนะว่าชื่อเรื่องเนี้ยมันชื่อว่าใครหาว่าข้าไม่เหมาะเป็นจอมมาร ก็อนิเมะเรื่องนี้นะครับผมจะฉายในวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ยังไม่บอกจำนวนตอนเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้ยังไม่บอก ไม่ใช่หมายถึงว่าผมไม่บอกนะ หมายถึงว่าข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยคือยังไม่บอกสำหรับอนิเมะเรื่องต่อไปก็คือ Attack on Titan แต่คือผมคิดว่าใครหลายๆคนมันน่าจะรู้อยู่แล้วนะ แต่คือถือว่าเอามาบอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม ก็อนิเมะเรื่อง Attack on Titan เนี่ยมันจะมาในปลายปี 2021 แล้วก็ต้นปีในปี 2022 นะ ใครที่ชอบเรื่อง Attack on Titan เนี่ยก็รอไปนะครับผมประมาณ 5-6 เดือนนะ
ก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นอนิเมะแนวจอมมารอีกเช่นเคย แต่คือจริงๆแล้วไอ้พระเอกเนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นจอมมารหรอกนะ แล้วก็อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมก็เคยได้มีการพูดถึงไปแล้วกับคลิป
จัดอันดับอนิเมะแนวเกมนะครับ ก็อนิเมะเรื่อง Overlord เนี่ยมันเป็นอนิเมะที่ผมนั้นได้รอคอยมาอย่างยาวนาน แต่คือจริงๆก็ไม่นานมากหรอก เพราะว่าผมเพิ่งมาดู Overlord ได้เมื่อปีนี้นี่เองอะนะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็เข้มข้น แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยแถมยังสนุกอีกด้วย ก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่เคยดูผมก็แนะนำให้ไปดูกันเลยนะ ก็คือพูดมาหลายรอบมันเนี่ยก็คืออยากให้ไปดูจริงๆนั่นแหละนะ ก็สามารถดูถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili นะครับผมแอปหุ่นยนต์หน้าสีฟ้านั่นแหละนะ ก็สำหรับอนิเมะเรื่อง Overlord เนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับผมว่าเริ่มฉายในวันที่เท่าไหร่ เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ตอนนี้เปลี่ยนมาสคอตแล้วก็พื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงดูสบายตาขึ้นไหม ก็ สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าเกิดใน 12 เรื่องนี้เนี่ยถูกใจเรื่องไหนก็ลองไปหาดูได้นะครับผมแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าทุกเรื่องเนี่ยมันเด็ดหมดเลยนะ